สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง orazuwrok008 นะครับวันนี้นะผมจะพาไปเก็บแต้ม skill นะครับแต้ม skill นะฮะสำหรับใครที่อยากรู้หรืออยากได้แต้ม skill นี้มาติดตามได้เลยนะครับ หลักๆก็จะมีแค่ตอน level up level up นะครับ level up แล้วก็การอัพนักล่ามาก่อนฮะว่ายศเท่าไหร่ก็จะได้แต้มมานะครับ แล้วก็การเก็บกล่องตาม map ครับแล้วต่อมาคือการท้าทายพวกบอสตาม map ครับผมซึ่งบอสตาม map ก็จะโหดมากๆสามารถดูได้ที่นะฮะปฏิกะนะฮะ อย่างเช่น ตอนแรกน่าจะเป็นนะฮะ Dark Champion ตัว2ก็จะเป็นทรราชแห่งนรกภูมินะฮะ ตัวที่3ก็จะเป็น Super p o c k y Champion ซึ่งผมไม่สามารถฆ่าได้ดีกว่า แล้วก็เนี่ยฮะ Sujiman Champion นะฮะ ซึ่งถ้าทำครบคอนเทนต์นะครับ ก็น่าจะได้แต้ม skill ประมาณ 109 ถึง 110 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ประมาณ 109 มาดูตามเนี่ยฮะหนึ่งเนี่ยแต่คนนี้เนี่ยครบ110แล้ว แสดงว่า เขาทำทุกคอนเทนต์ครบ มันมีการส่งอาหารด้วยอย่างส่งอาหารหลักๆก็จะมีตัวนี้ฮะโลอินแกมฮะได้2นะฮะ2แล้วก็ดาเรนนะดาเรนก็จะกาเลนนะกาเลนก็จะได้1แต้มนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นการเคลียร์บอสตาม map กับการเก็บกล่องสมบัติครับแล้ววันนี้ผมจะพาไปเก็บกล่องฮะเน้นแค่เก็บกล่องเฉพาะ skill นะ ไม่ได้แบบตามจุดทุกกล่องอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยครับผม ครับผมมาที่จุดแรกนะครับ จุดแรก ทางเข้าก็จะอยู่ ตรงบริเวณ ล่างของ map อีเทมิดนะฮะอยู่ตรงนี้เลยเข้าไปเลย นะครับกล่องแรกก็จะอยู่ประมาณบริเวณนี้ครับ นะ อยู่บริเวณรากไม้ตรงนี้เลย ซึ่งผมเปิดไปแล้วผมก็เดินมาดูตรงจุดนี้ฮะอยู่ตรงบริเวณนี้ฮะจะเป็นกล่องสีม่วงๆครับผม ก็จะได้แต้ม skill ประมาณ1นะ จุดนี้เลย ตรงผมบนๆเลยนะ แล้วก็ถัดมานะในจุดที่2ฮะจุดที่2จะเป็น ทางบริเวณทางเข้านะฮะ จะอยู่ประมาณนี้เป็นกล่องสีม่วง ซึ่ง ยศน่าจะประมาณโกลนะฮะโกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะจะสามารถมาเปิดกล่องตรงนี้ได้ นี่ฮะ ซึ่งตรงนี้ผมเก็บไปแล้วนะมันเลยไม่มีกล่องนะครับ อยู่บริเวณนี้นะฮะ ขวา ของแมปอีเทมิดนะครับ ก็ได้แต้ม skill ประมาณ1แต้มนะครับ ถัดมานะฮะจะอยู่ที่ มอวิวนะฮะมอวิวจะอยู่บริเวณที่ผมอยู่เลยตรงนี้นะครับ มันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ เป็นกล่องม่วงๆเช่นเคยนะครับ บางครั้งก็จะมีเงื่อนไขในการเปิดกล่องนะครับสามารถทำตามเงื่อนไขแล้วครับเปิดกล่องได้เลยนะครับอย่างเช่นต้องมียศประมาณนี้ประมาณแบบ Gold Platinum หรือ Silver อะไรมันนี้ผมก็จะมาเปิด ได้เลย นะครับจะเป็นจุดที่4นะครับจุดที่4จะอยู่บริเวณภูเขาเมเปิลซันเลยจะอยู่ทางล่างซ้าย map ของ ภูเขาเมเปิลซันนะฮะ ก็จะมีกล่องอยู่บริเวณนี้ครับ ก็สามารถมาเปิดได้เช่นกันนะครับ ต่อไปเป็นจุดที่5นะฮะจุดที่5ก็จะมีบริเวณ กล่องอยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้จะอยู่ตรงบริเวณ เกาะพอกลี่นะครับ เนี่ยอ่าวพอกลี่ อยู่บริเวณทางด้านล่าง ซ้ายของแมปนะครับ ต่อมาเป็นจุดที่6นะฮะ จุดที่6จะอยู่บริเวณ นี่นะครับ สุดยอดของ แมป ป่าเสียงกระซิบนะครับจะอยู่ทางด้านบริเวณทางขวาบนเลยของแมปเลย ก็จะมีกล่องให้เราเปิดแล้วก็ได้แต้มประมาณ1แต้มนะครับ 1-2 แต้มถ้าพวกนี้ประมาณนี้ก่อนว่า บางครั้งผมก็จำไม่ได้ว่าผมเปิดไปแล้ว มาถึงจุด ที่7นะฮะจุดที่7จะอยู่บริเวณ รางเยตินะครับก็จะเป็นกล่อง อยู่ตรงนี้ได้อยู่ข้างในสุดเลยนะครับ มาเป็นจุด สุดท้ายนะฮะของ ตอนนี้นะฮะคือ ภูเขา ไม่ใช่ภูเขาดิซากโบราณที่ถูกลืมนะฮะ มีกล่องอยู่ตรงนี้แล้วยศที่เปิดก็คือ Dark Gold 3นะครับ เราต้องทำยศให้ถึง Dark Gold 3ก่อนถึงจะมาเปิดกล่องตรงนี้ได้นะครับ ได้แต้ม skill ประมาณ2ผมจำไม่ผิดนะครับผมก็จบแล้วสำหรับการ วิ่งตามหากล่องเก็บแต้ม skill นะฮะสำหรับคนที่ ไม่อยากวิ่งหรือขี้เกียจวิ่งเก็บกล่องตามแบบ หลายๆจุดนะครับ เน้นแค่เก็บแค่ skill อย่างเดียวก็ได้ครับผมก็ทำคลิปมาให้ดูได้สำหรับคนที่ขี้เกียจวิ่งเก็บกล่องเยอะๆเน้นแค่แต้ม skill อย่างเดียวก็ได้ครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรืออะไรยังไงก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมาเจอกันครับบ๊ายบาย